สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแบ่งปันความรู้นะครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้ในการกำจัดศัตรูพืชนะครับผมแล้วก็กำจัดพวกโรคต่างๆในกุหลาบวันนี้นะครับผมจะขอแนะนำนะครับผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้อยู่นะครับก็เป็นตันเมทาบิลนะครับผมแล้วก็ไตโคโดมาอันนี้นะครับผมใช้เป็นตัวหลักนะครับผมแล้วพวกใบยาสูบนะครับแล้วก็น้ำยาล้างจานน้ำส้มสายชูนะครับปูนแดงอันนี้ผมจะเสริมให้กับพวกต้นกุหลาบผมจะใส่พวกนี้นะครับสลับกันไปนะครับในการกำจัดศัตรูของต้นกุหลาบแล้วก็การรักษาโรคในกุหลาบนะครับผมผลิตภัณฑ์นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับก็จะเป็นไตโคโดมานะครับผมแล้วก็กับตันเมทาบิลนะครับผมอันนี้นะครับจะเป็นพันธุ์สองตัวนี้ที่ผมใช้เป็นหลักนะครับเกี่ยวกับพวกชีวพันธุ์ในธรรมชาตินะครับผมชีวพันธุ์นะครับหรือว่าชีวภาพนะครับผมในธรรมชาติก็จะทำให้นะครับไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงแล้วก็คนรอบข้างเรานะครับผมไม่ทำอันตรายต่อต้นไม้นะครับผม
Yes, yes, I'm an emotional mess.
ที่เห็นถุงส้มๆเหลืองๆอันนี้คือผลิตภัณฑ์นะครับที่กำจัดศัตรูพืชนะครับพวกแมลงปากกัดแล้วก็แมลงปากดูดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหนอนนะครับตัวด้วงเพลี้ยไฟไรแดงนะครับผมอันนี้สามารถที่กำจัดได้นะครับเราใช้ตัวนี้นะครับกับสารจับใบนะครับเพื่อให้เขาได้มีประสิทธิภาพนะครับในการกำจัดศัตรูพืชเป็นอย่างดีนะครับผมแล้วก็สารจับใบเนี่ยครับจะช่วยนะครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้อย่างดีเลยนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นกับตันไตโคนะครับผมหรือว่าไตโคโดมานะครับผมอันนี้นะครับผมจะใช้สำหรับพวกกำจัดพวกโรคต่างๆในกุหลาบว่าจะเป็นพวกโรคเชื้อราใบเชื้อราจุดใบเน่านะครับหรือว่าพวกรากเน่าโคนเน่าอะไรเงี้ยครับสามารถที่จะใช้ได้นะครับผมแล้วก็ผมใช้ปูนแดงนะครับในการช่วยนะครับในการกำจัดพวกเชื้อราด้วยนะครับผมปูนแดงก็มีประสิทธิภาพในการกำจัดเชื้อราได้นะครับผม ส่วนนะครับน้ำยาล้างจานนะครับแล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับผมก็ได้ทำนะคลิปนะครับให้เพื่อนๆนะครับได้ดูแล้วนะครับผม เพื่อนๆนะครับสามารถไปดูได้นะครับใน อี พี ที่สิบสองนะครับผมอันนี้ในช่องของผมนะครับก็ได้สาธิตนะครับวิธีทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อนนะครับไปดูได้นะครับผม ส่วนใบยาสูบนะครับก็สามารถที่กำจัดพวกไรแดงไรขาวได้นะครับผมอันนี้นะครับผมก็ได้ทำคลิปไว้ให้ดูแล้วนะครับผมใน อี พี ที่สองนะครับผม สามารถที่เข้าไปดูนะครับวิธีการทำได้นะครับผมที่ อี พี ที่สองนะครับผมในช่องของผมนะครับผมตัวนี้นะครับสามารถที่จะไล่นะครับไรแดงนะครับไรขาวนะครับได้เป็นอย่างดีนะครับผม เดี๋ยวนะครับมาดูวิธีผสมกับตันเมทาบิลนะครับในอัตราส่วนที่ผมจะใช้สำหรับการกำจัดนะครับเพลี้ยไฟไรแดงแล้วก็แมลงปากกัดแมลงปากดูดนะครับไม่ว่าจะเป็นด้วงกุหลาบนะครับผมแล้วก็เพลี้ยหอยอะไรเงี้ยครับผมผมจะผสมนะครับกับตันเมทาบิลนะครับลงไปในน้ำนะครับประมาณอยู่ที่สิบลิตรนะครับผมก็จะใช้นะครับสิบลิตรต่อหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผสมกับตันเมทาบิลนะครับลงไปนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆนะครับถ้าใช้ประสิทธิภาพดีขึ้นนะครับก็สามารถที่จะผสมนะครับพวกสารจับใบด้วยนะครับผมก็สามารถที่จะใช้นะครับสารจับใบนะครับประมาณหนึ่งฝานะครับในการที่ผสมลงไปนะครับในกับตันเมทาบิลนะครับผมอันนี้นะครับ จะช่วยให้ประสิทธิภาพนะครับในการจับของสารจับใบก็จะจับยานะครับให้ซึมซึมนะครับเข้าสู่พืชได้อย่างดีเลยนะครับผมแล้วก็เข้าสู่ตัวแมลงนะครับได้อย่างดี อันนี้นะครับเพื่อนๆก็คนนะครับให้สารจับใบกับกับตันเมทาบิลนะครับเข้ากัน ผมขอแนะนำนะครับแล้วก็ทิ้งไว้นะครับประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับผมเขาก็จะเกิดฤทธิ์นะครับในการที่กำจัด พวกแมลงต่างๆได้ดีขึ้นนะครับผมจากนั้นนะครับเพื่อนก็เอาไปเทใส่นะครับถังฉีดนะครับผมในปริมาณอยู่ที่ ห้าลิตรถึงสิบลิตรนะครับผมก็ใส่ถังฉีดครับอันนี้ผมจะใส่ถังฉีดที่ห้าลิตรนะครับผม เพื่อนๆนะครับก็พยายามที่เอ่อผสมยาแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับผมแล้วก็ค่อยเอามาใส่นะครับผมเพื่อนก็สามารถที่จะเอากัปตันเมทาบิลนี่นะครับผมไปฉีดนะครับไล่พวกเพลี้ยไฟแดงได้เลยนะครับผมเพื่อนนะครับผมขอแนะนำนะครับให้ฉีดนะครับในเวลาช่วงเย็นนะครับผมเวลาสี่โมงเย็นนะครับที่แดดร่มลมตกแล้วนะครับผมก็ให้ฉีดประมาณนั้นนะครับผมก็จะทำให้นะครับได้ผลที่ดีนะครับผมอย่าฉีดในช่วงแดดร้อนนะครับให้ฉีดในตอนที่แดดร่มลมตกนะครับผมประมาณสักสี่โมงเย็นนะครับที่กำลังดีในการฉีดยาพวกเพลี้ยไฟแดงนะครับผมจากนั้นครับเพื่อนก็ฉีดเข้าไปที่ต้นกุหลาบแล้วก็ตามซอกใบนะครับใบตามดอกนะครับที่เพลี้ยไฟนะครับเขาหลบซ่อนอยู่นะครับเพื่อนก็สามารถที่จะฉีดได้ทั่วต้นกุหลาบเลยนะครับ
Baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you
สำหรับโรคเชื้อรานะครับในพืชนะครับผมก็จะใช้นะครับกับตันไตโคนะครับหรือว่าไตโคโดมานะครับในการกำจัดนะครับป้องกันเชื้อราในสวนนะครับผมอันนี้นะครับสามารถที่จะผสมได้นะครับในน้ำสิบลิตรนะครับต่อหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผมเพื่อนก็ใช้นะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผมผสมนะครับไปในน้ำสิบลิตรนะครับผม เออเรานะครับสามารถที่จะเทราดนะครับลงไปที่ใน โคนของกุหลาบได้นะครับผมใช้นะครับสำหรับฉีดพ่นในใบกุหลาบได้นะครับสำหรับที่เป็นพวกโรคเชื้อราใบจุดหรือว่าเชื้อราต่างๆในต้นกุหลาบครับก็สามารถที่จะใช้ป้องกันนะครับในการเกี่ยวกับพวกกุหลาบแล้วก็พวกเชื้อราในกุหลาบได้นะครับเพื่อนๆผสมทิ้งไว้นะครับประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ จะเป็นการดีนะครับผมเพื่อให้ยาเขาได้ออกฤทธิ์นะครับผมจากนั้นเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอานะครับตักใส่ถังนะครับหรือว่าตักใส่ บัวรดน้ำนะครับแล้วก็เอาไปรดได้ที่ใต้ต้นใต้โคนกุหลาบนะครับอันนี้ก็จะ ป้องกันนะครับพวกรากเน่าโคนเน่าได้นะครับผมสำหรับไตโคโดมานะครับผมใช้ดีนะครับในช่วงที่หน้าฝนนะครับก็ขอแนะนำนะครับให้เพื่อนนะครับได้ใช้ไตโคโดมานะครับเพื่อป้องกันเชื้อราต่างๆนะครับในต้นกุหลาบนะครับว่าเพื่อนก็สามารถที่จะลดเขาได้นะครับทุกๆนะครับเจ็ดวันนะครับผมแล้วก็ทำได้สม่ำเสมอนะครับผมเพื่อป้องกันโรคเชื้อราในต้นกุหลาบได้นะครับผม สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากใช้ผลิตภัณฑ์สองตัวนี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์นะครับไว้ข้างใต้นะครับก็ใต้คำบรรยายนะครับผมเพื่อนก็สามารถที่จะไปกดลิงก์ดูได้แล้วก็สั่งซื้อได้นะครับผมอันนี้ผมไม่ได้ขายนะครับแต่ผมแนะนำนะครับในผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้แล้วมันเกิดผลนะครับผมถ้าเพื่อนๆนะครับชอบก็สามารถที่จะไปดูได้นะครับผมแล้วก็ยังไงนะครับฝากขอบคุณนะครับที่มาติดตามรับชมคลิปกันนะครับผมมีคลิปดีๆอีกมากมายนะครับมานำเสนอให้เพื่อนๆนะครับได้ติดตามกันนะครับผมวันนี้ก็ฝากช่อง S Love Channel ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
To it. Don't hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess.